อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ทาง Gemini เขาก็ได้อัปเกรดความสามารถของเขาก็คือ Deep Research แล้วมันคืออะไรและมันใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะช่วยให้ Gemini สามารถที่จะค้นหาแล้วก็สรุปข้อมูลเชิงลึกได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้อย่างแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเหมาะกับการทำงานวิจัยหรือว่าการเขียนรายงาน ถ้างานแบบนี้แต่ก่อนเราก็จะนึกถึง Perplexity ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Gemini เขาก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงการประยุกต์ใช้ Deep Research นะคะ ก็อย่างเช่น อาจจะให้เขาช่วยค้นหางานวิจัยเกี่ยวกับอาหารแปรรูปที่มีผลต่อสุขภาพ แล้วก็ให้เขาช่วยสรุปออกมาเป็นข้อๆแบบเข้าใจง่ายๆ หรืออาจจะให้เขาช่วยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็สรุปเหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก หรืออาจจะให้เขาช่วยเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของเทคโนโลยี AI กับมนุษย์ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร รวมไปถึงแนวโน้มการพัฒนาในอนาคตด้วยอะไรทำนองนี้ค่ะ แทนจะลองกดวาง prompt ที่เตรียมไว้แล้วนะคะ prompt ที่เตรียมไว้ก็คือเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยี AI กับ Human ก็หมายถึงมนุษย์นะคะ และให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแนวโน้มในอนาคต เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเจ้า Deep Research เนี่ยมันทำงานยังไง ตอนนี้ก็รอสักครู่นะคะ พอมันเป็น Deep Research เนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างเยอะ มันประมวลผลออกมาแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีแก้ไขแผนใด ๆ เราก็กดที่คำว่าเริ่มค้นคว้า แต่ถ้าสมมติว่าเราจะแก้ไขแผนเราก็คลิกแก้ไขแผน เดี๋ยวในที่นี้ขอใช้แผนตามที่เขาให้มาเลยนะคะ กดเริ่มค้นคว้า หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าจอนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะมีข้อมูลต่างๆ มากมายเลยนะคะที่ให้มา แล้วก็บอกด้วยว่า search จากเว็บไซต์ไหน ใกล้แล้ว ตอนนี้นะคะก็มันทำ research มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ รอไป 10 กว่านาที สมมติว่าเราจะเอาไปใช้งานนะคะ เราก็สามารถมาที่ปุ่มคัดลอกตรงนี้ค่ะกดคัดลอกปุ๊บ แล้วเราก็อาจจะไปวางไว้ที่ไฟล์ Word แบบนี้ หรือเราอาจจะกดส่งออกไปที่ Google เอกสารก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ Export ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือว่างานเขียนรายงานที่จำเป็นจะต้องทำข้อมูลแบบมหาศาล คิดว่า Deep Research น่าจะตอบโจทย์แล้วก็สามารถช่วยงานได้ดีเลย และที่สำคัญ Account ฟรีก็ใช้ได้